ไม่ติดบางตัว ทำไมยังไม่นอนจะนอนหลับได้ยังไงคะ กี่ศูนย์พูด
พาลินยี่ห้า
ไม่ไม่เขารวมยอดกันอยู่สรุปยอดให้ลูกค้าอยู่ อ่า นี่ไง คุณดีเจออยมาตอกย้ำกันซะแล้ว วีบอกว่าแต่หนูต้องการทุกตัว
โอ้ย
ตอนนี้นอนร้องไห้อยู่ หนูขอโทษที่ทำให้วุ่นวาย ไม่วุ่นวายเลยจ้า
สั่ง
เอาไปใส่ปลอกหมอน
โอ้ อ๋อแล้วเด็กหงขอบคุณมากค่ะดีเจวิวเอ้ยดีเจออยสิ
พาลินแว่น แว่นเดียว
โอ้ย นี่จะมาให้ตอกย้ำหรือเปล่าคะเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงคะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณ คุณเรียกดิฉันบัลเล่สุวรรณชูใจทุกครั้ง <laughs> น่ารัก โอ้ย ตายละ เจ็ดศูนย์ตาแดงไหม ไม่เหลือ อดกินเป็ดได้ไง ก็มาขนาดนี้ก็ไม่รู้จะยังไงแล้ว มีคนบอกว่าเลยว่าเพราะแจ็คแฟนฉัน
อีกแล้วเหรอ
เก้า เก้า
ห้าเก้า
เก้ายังยังยังเป็นเจ็ด
ยุมหัว เฮ้ย ไม่จะพูดอะไร กระสับกระส่ายไปหมด ฮือโอเอ คือหมายถึงว่าตัวเองก็เสียใจแล้วก็ต้องปลอบคนอื่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เด็กผีเอ่ย
เจ็ดตัว
ผีเอ่ยผีใจ พรุ่งนี้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลไปขายคั่วไก่
มันมันคูณเท่าไหร่
ยินดีค่ะ คุณพี่ยินดีด้วย
สิบเจ็ด
ยินดีด้วย
สิบเจ็ด
รีบขายนะ จะแบบเออ ไม่ได้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลไปขายได้บ่อยๆนะพี่
แป๊บนึงนะอะไรอ่ะ
สิบเจ็ดนาทีสิ
ไม่รวมยอดไปแล้วยอดสามร้อยห้าสิบบาทเนาะ
มันเวอร์ไปจริง เกินปุยมุย
ไปจะ
ดีมากี่แมตช์ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ เดี๋ยวมันหลายแชมป์เกินไงก็ต้องแบ่งๆกันบ้างนะคะ แต่ไม่ควรจะแบ่งแบบนี้
อ๋อซ้ำซ้ำ
เจ็ดศูนย์เพื่อ
ซ้ำไอ้แต้วไอ้แคปแคปไอ้แต้วซ้ำ
งงมากแม่
ขอโทษครับดิ
จะมีเสียงงุ้มยิ้มงุ้มยิ้มหน่อยนะคะ คือพอดีเมื่อกี้เชียร์ไปปล่อยของมือสองถูกๆมาในแอปกล้องนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลัง
แอดมินเบลอ
กำลังแอดมินแอดมินทะเลาะกันเอง
ไม่แอดแอดมินแอดมินวางยอดซ้ำด้วย
พูดดีใช่กินไข่จุก
ส่งคุณอีแต้วเข้าไป
กินไข่ไปเลยเจ็ด เราเป็นเป็นสายโปรตีนอยู่แล้ว เด็กแมนยูมันเป็นสายโปรตีน
แล้วไม่มีไม่ทำเซ็นไม่ได้สักเรื่องจริง
เดี๋ยวหนูโอนเพิ่มฮะ เดี๋ยวหนูโอนเพิ่มอะไร ของวิววิต้องโอนเพิ่มอะไรอีกเหรอ โอ้ย ไม่รู้จะเอ่ยอะไร รู้สึกดีมากที่ไปไลฟ์ปล่อยส่งของต่อในแอปกล้องนะคะ
เรียบร้อยละเปลี่ยนเลขไป โอนยอดแล้วด้วย
เพราะว่าไม่อย่างนั้นดิฉันก็คงจะ ขายเสื้อแมนยูไหม เอามาเลยไหม <laughs> ไม่เป็นอย่างเงี้ย ทำไมหรอ เอาละ มีปัญหาอะไรกัน ตามแล้วอะไรหรอ อุ้ยใครใส่สร้อยเพชรให้ อ๋อได้ได้เดี๋ยวจัดการให้ค่ะเดี๋ยวจัดการให้ สู้งานได้ต่อสู้เถอะค่ะคุณพี่ตอนนี้สู้เจ็ดศูนย์ไม่ไหว ขายหมดไหมเมื่อเมื่อกี้เกือบหมดนะคะ
เก้า
เกือบหมดเพราะว่ามีหลายตัวที่ ในบ้านก็เอาไปเองแล้ว อย่างนี้ ตอนนี้แจ็คแฟนฉันทิ้งไปแล้ว <laughs> ทิ้ง <laughs> ไปร้านโจ๊กสั่งแมนยูเพราะเละเหมือนกันอ่า แมนยูโดนเก็บรู้สึกยังไง เรามันต้องสู้สินะไม่รู้สึก มันยังไม่จบมันยังไม่ใช่ปลายทาง
คุณผลินเปลี่ยน เลขข้างหน้า
โอ้โห คนนี้นี่ใช้ได้นะวันนี้เล่นดีนะไม่งั้นโดนไปถึงสิบเอ็ดลูกอันนี้นี่ฮานะเนี่ย เฮ้ย
เออ
สามหก
อะไร สรุปยอดพรุ่งนี้ไหม
สามหก
ไม่ให้มันเสร็จวันนี้แหละ
ให้มันเสร็จนะ
สามหก
ให้มันจบๆนะ
อะไรนะ
สามหก
เหมือนที่มันให้สรุปยอดไปเจ็ดศูนย์นะให้มันจบที่ตรงนั้น
คุณผลินไปสามหกเหรอ
ไปฉันเปลี่ยนเอง
หมดกันเลยหมดกันเลย
เคลียร์ให้แล้ว
หมดกันเลย clean sheet เลย
เอ็นเค
clean sheet เลยเจ็ดศูนย์ clean sheet เลยลด ลด เลย อะไรอีก ตอนนี้สองแอดมินดิฉันนั่งคุกคิกคุกคิกอะไรขอดูหน่อยทำไม
อยาก
ชอบอ่ะ
อืมอืมอืม
ชอบอ่ะ โอ้โห
เกลียดที่ฉันแบบไงนะ
อืมอืม ได้ค่ะ
เราเชียร์ต่อค่ะทุกคนเราเชียร์ต่อมันยังไม่จบค่ะนะคะ ขำแห้งขำแห้งจริง ขำไม่ชุด เฮ้ย ดีแล้วที่ไม่นอน ไม่กล้าดูไฮไลท์ด้วยอืมเอ้ยไม่ใช่ดีแล้วที่ไม่นอนดีแล้วที่ไม่ดู
อ่าคราวหน้า แอดมินจะเอาของมาให้เยอะกว่านี้นะคะ
ส่งไปแล้ว ส่งไปแล้ว
แต่ไม่ไม่ไม่ทำแล้วค่ะ
อะไรอะไร
ส่งจะส่งซ้อน
ไม่มีคนมีบอกว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะรอบหน้าเอาให้เยอะกว่านี้ก็เลยบอกว่าอ๋อเดี๋ยวรอบหน้าแอดมินจะเตรียมของมาให้เยอะกว่านี้ค่ะแต่ให้คุณเชียร์ทำคนเดียวเลยค่ะ
วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสามอะชุด
โอ้ย
ดูไหมคะ
ใช่มามากรุงเทพนี่
มาดูไหมคะวีเอ็นแอล
มีสนามกรุงเทพ
สองพันยี่สิบสาม
จะเหลือ
ไปไหม
วันนี้ขิงเข้าไปเจ๋ว่าวันนี้น้องเพียวมาบ้านเรา
เออใช่เอ้ยเดี๋ยวเราไม่มีรูปประกอบอย่าไปพูดอย่างนั้น
<laughs> อ๋อเขาบอกว่ามั่วจ้าน้องเพียวอยู่ตุรกีตอนนี้จ้า
ใช่จ้า
อ่าเราเล่นมีเพื่อนหน้าเหมือนน้องเพียว
มีเพื่อนหน้าเหมือนน้องเพียว
<laughs> แล้วเหมือนจริง
เหมือนมากเหมือนแบบงงแต่เหมือนเป็นเวอร์ชันน้องเพียวที่แบบโดนทุบมาแล้วนะโดนโดนตบวอลเล่ใส่แล้วทุบทุบทุบแบบตัวจิ๋วอะไรเงี้ย
ตัวเล็กตัวจิ๋ว ไม่แล้ววันนี้มันทำผมอย่างนั้นด้วยไงเหมือนน้องเพียวเวลาเล่นน่ะ
เหมือนเพียวมากใช่ น้ำใบบัวบกต้องเข้าจริงๆต้องเข้าเลย เลย
จริงๆนะของ
นี่เมื่อกี้ลืมเสื้อบางตัวด้วยนะที่ไปแอปในแอปกล้องที่จะไปส่งต่ออะ
วิวหน่อยดิ ก็สิบหกป่ะ วิวกูสิบหกตัวฮะ
ลืมไปบางตัวนะเนี่ย
ทำไม
นี่ตัวนี้ก็ลืม
รวมยอดได้สิบหกวะแล้วตรงนี้ล้านยี่สิบ
เนี่ยคาร์เลเกอร์ฟิลเนี่ยลืมเฉยเลยวางไว้
สิบสาม
สวยด้วยตอนนี้เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเนาะครั้งหน้า
วิวสิบสาม
ครั้งหน้า
ตกหล่นว่ะ
จริงไหมเนี่ย
อ๋อตัวนี้เป็นคาวอ๋อนี่มันเป็นคอลเลกชันคาวกับพูม่านี่นา
มีคนชื่อมันมีวิวไปข้างล่างทำไมเมื่อกี้ไม่ไม่หมด
เออใช่ นี่ มาขายที่นี่ต่อใจเย็นจ้ะวิว
หกแปด
ตัวนี้คือเอาไว้ใส่ทำงานนะเมื่อกี้ตอนแรกชุดก็จะเอา
หกเก้า
ใช่ไหมตัวนี้รู้สึกจะเป็นคาวกับพูม่าเออใช่จริงด้วย
มีหกเก้าอีกกับ เจ็ดสิบและห้าหก
เป็นคาวเลคเกอร์ฟิลกับพูม่า
จ้างมันนอน
ขายต่ออีกเหรอ F ต่อมีคนบอกว่า
ไม่มา
F ไม่ทันเลย แต่ตัวนี้จำราคาไม่ได้ไงเดี๋ยวขอไปดูก่อน
มา F ต่อมาขายต่อในนี้เหรอ
ไม่ได้จะขายต่อแต่เมื่อกี้หันไปบอกว่า
ไม่
อ๋อเนี่ย
เออแบบเจอ
กูเนี่ยตรงนี้ใช่ป่ะกูทำหกแปดใช่ป่ะหกสาม
เจอในนี้ ขายแบบคนจีนคือยังไงหรอ F หรอ
หกแปด เรามันขาดหกแปดใช่ป่ะวิวขาดหกเก้า
เนี่ย ก็สวยดีนะ
เจ็ดสิบห้า
เป็นคาวกับพูม่า
ขาดหกเก้าเจ็ดสิบห้าหก
ก็คือขาดไปสาม
แรปขายไปเลย
เก้าห้าห้าร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อย
โอ้นี่เป็นคอลเลคชันพิเศษด้วยนะเนี่ย อันนี้สวยด้วย
ก็ต้องโอนเพิ่ม
ขอบยังสวยอยู่เลย คาวกับพูม่า เฮ้ย สรุปลื้อมาขายหรือลื้อมาให้ชุดลื้อมาให้ชุดกับม้าค่ะเมื่อกี้
อย่าว่าแต่เลยว่าให้ชุดเสื้อผ้าชุดก็เยอะเหมือนกันที่หลุดมันอะ
ไม่ก็มันไปอยู่ในมันไปอยู่ใน
ม้าแหละม้าคงคิดว่าเป็นของจีแหละ
หมวกไม่ขายลูกเออมานึกว่าเป็นของฉันแต่คนที่ได้เสื้อล่าเริงไปนี่ดีใจด้วยจริงๆ
อืม ส่งต่อด้วยให้ยืม
มีกระดิ่งคือใช่เลยเอ้ยอย่าอย่าอย่าไอ้นี่บ้างนะ
ขอโทษขอโทษ
เออ ดึกแล้วยังไม่นอนยังค่ะนั่งคิดเงินพอดีเมื่อกี้ไปส่งของมือสองแบบเหมือนของที่เชียร์ไม่ค่อยได้ใช้แหละมันเป็นสภาพใหม่ๆ หนูได้เสื้อล่าเริง ฮะ
อ้าว
ใบแต้วได้ไม่ใช่หรอเสื้อล่าเริงอ่ะวิวได้เสื้อ เสื้อดอกไม่ใช่หรอลูก วิวได้เสื้อดอก
เสื้อละเริงคน
เสื้อล่าเริงของใบแต้ว
คนหนึ่งใช่ใช่ใช่
เออแต่ว่าอันนี้ราคามันจะสูงหน่อยนะ
อะไรบ้าง
ห้าร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อย
เพราะว่าอันนี้จำได้ว่า F มาแพงเหมือนกัน
ห้าร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยพันเจ็ดไง
พันเจ็ดบวกสามสิบ
หวยสามสิบพันเจ็ดสามสิบ
อยาก F หมวกไม่ไม่มีแล้วค่ะพี่หมวกหมดแล้ว หมวกหมดแล้วอันนี้ก็ยังใส่อยู่พวกนี้ยังใส่อยู่ อันนี้ยังใส่อยู่จ้ะ อันนี้ยังใส่อยู่ เครียดจริง ขมใจมากตอนนี้ขมขื่นสุดเลยขมขื่นมากแม่เจ้าแต่อันนี้เสื้อสีเข้ากับหมวกอยู่เนาะ ขมใจมากตอนนี้ขมใจจริง เออพอดีเลยอ่ะ อุ่น
อุ่นกายอ่ะมันก็ได้แค่นั้นแหละ แต่ถ้าหนาวใจใส่เสื้อไงมันก็ไม่อุ่นหรอก ไอ้ยสองอันนี้มีคนเอาใช่ไหม
มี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 อันอันนั้นต้องอันนั้นต้องแปะติ๊กเกอร์ไว้ด้วยนะ
โอเค เอาเหรอ
เออเมื่อกี้เขาลอกออกน้องเขาบอกว่าให้ให้เอาเข้าไปเหมือนเดิม
แปะไว้นะ
ช่วยด้วย อะไรคือคานอ่ะ
คาน กลุ่มคาน
อ๋อ
สวัสดีจ้าแม่ โอ้ยลุกลุกมันขึ้น
หึ
อยากได้หมวกที่ใส่พี่ก็อยากได้หมวกที่พี่ใส่เหมือนกันลูก
สิบแก้ว
ชุดมีคนบอกว่าร้องเพลงติ่งแหนดของหนูรัตให้ฟังหน่อย หนูรัตดาราสาวบ้านยาง
อ๋อ อ๋อไม่รู้จักจ้าฉันชอบเล่นคนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
หนูรัตมานี่สิ
ว่าไงจ๊ะ ติ่งแนะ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 
<laughs> นี่คือเพลงเขาเหรอ
ติ่งแนะติ่งแนะติ่งแนะป้าบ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 
ร้องจริงเหรอ
มึงทำได้เหมือนกูมาดูกู
มีคนบอกเหมือนมากเลยนะ
เหมือนเหรอจ๊ะ
ขาหายขาดีขึ้นแล้วค่ะ
ก็พูดเกินไประหว่างที
ฉันทำอย่างนี้กับคนนี้อีกแล้วอ่ะ
ขาดีขึ้นแล้ว อยากได้หมวกที่ใส่ขอให้พี่ได้เอาไว้ใส่ก่อนเถอะจ้าเพราะมันเป็นปีกระต่ายของพี่นะอันเนี้ย
ทำไมทำไมแต้วมาอีกแล้ว
ปัง
โอ๊ย
มีคนบอกว่ามีคนบอกว่าเกลียดเพลงแล้วเสียงคือใช่ปะ มาร้องร้องใหม่ดิ
ก็พูดเกินไปวะเนี่ย
มาร้องใหม่เลยมาร้องใหม่ดิคนร้องเหมือนมาก ชุดคือชุดเป็นแฟนคลับค่ะชุดเป็นแฟนคลับหนูรัต ยังไงนะ
หืม
ร้องไงนะ
ติ่งแนะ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  ติ่งแนะติ่งแนะติ่งแนะป้าบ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 
ร้องจริงเหรอ
มีคำหยาบด้วยแต่ว่าน่าจะพูดไม่ได้
เอาเหรอ หุย อันยองเซโยอูยองอูอิมิต้า มีคนถามใช่อูยองอูหรือเปล่า รู้จักอูยองอูป่ะ
รู้
เต้ ชอบเล่นตามด้วยเวลาอูยองอูเล่นน่ารักมากมีคนบอกว่าตัวจริงเขาน่ารักมากเลยนะหนูรัตอะแกอยาก
ใช่ใช่
แกเคยไปเจอยัง
พี่สาวบ้านยางเฮเลนแห่งวงทไวสมาชิกคนที่สิบ
เดี๋ยวนะแล้วมีคนบอกว่าเหมือนมากหน้าก็เหมือนหมายถึงหนูรัต
ขอโทษนะครับนี่เป็นฝาแฝดหนูรัตครับผมเกิดวันเดียวกันด้วยครับ
ชุดเหรอ
ปีเดียวกันด้วยครับ
จริงป่ะ
จริงสามสิบเอ็ดสิงหาคม
สองห้าสามหกเหรอ
เย่
มีต้นฉบับไหม
ไม่เล่นจ้าฉันชอบเล่นคนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะ ขนมป๊อกโกแลต
ป๊อกโกแลตเหรอ
ป๊อกโกแลต
ไอชุดละเอียดไปปะเนี่ย
วันนี้มารีวิวขนมป๊อกโกแลตเอาเข้าปากเลย
รีวิวไปแล้วเหรอ
แล้วก็ออกนอกกล่องแล้วสักพักก็มีเสียงมันเคลี้ยงอะไรไม่รู้ลงสังกะสีอะ
อุ๊ยมีคนให้หม้อไฟฉัน
อร่อยมากจ้า
อุ๊ยไม่เป็นไรนะคะขอบคุณมีคนบอกว่านึกว่าเสียงคือเป็นผู้หญิง วันนั้นหนูเจอเขาชุดสีแสบตามาก ชุด
ใคร
พอแกเข้ามาแบบมุมมุมมิมอะ
ใช่
ไฟฟิลเตอร์มันแบบกูจะจับหรือไม่จับดี
ผู้ถูกเลือกให้เหมือนหนูรัต
นึกถึงเบนเจ้าขอบคุณค่ะ
วันนี้แหวนเพชร ฉันจะมาเอาของของฉันคืนไม่มีวันความรักกันไม่ได้ จะมาเอาของของฉันคืน
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องให้หม้อไฟใครคะเนี่ยคุณคุณมือกองไม่เป็นไรนะจ๊ะขอบคุณค่ะมือกองร้องเพลง พี่ชูแว่นสวยอะมีคนคิดถึงมิสทีนไทยแลนด์นะคะ
จริงเหรอแว่นสวยเหรอ
เออแว่นสวย
อ้าว แว่นอันนี้ของโพลารอยด์ครับ
โพลารอยด์
แว่นของโพลารอยด์
แล้วแล้วเป็นแว่นอะไรอะ
แว่นสายตา
อ๋อเหรอ
แล้วก็เป็นเลนส์แบบที่มัน
ทาน transition ได้เขาเรียกว่าอะไรนะทานใช่ป่ะ
ทำเออใช่ใช่ใช่
transition ป่ะที่มันเปลี่ยนสีใช่ไหม
ใช่จะเล่นทุกบทไม่ได้โอ้ยก็
จริง งงมาก แต่ตัวนี้จะปล่อยเท่าไหร่ดีเนี่ย
โอ้ยหนูเจ็บ โอ้ยเจ็บ
สามสองสามเจ็ด
อ่าแป๊บนึงเดี๋ยวช่วยลงเงินก่อน
อ่ะช่วยคิดเลขให้ช่วยช่วยคิดเงินก่อน
ไม่คิดแล้วไงคิดแล้ว
อะไรนะ
สามอันนี้ฉันจะติ๊กไว้ว่าโอนตอนเช้า
โอเคโอเค
โอ้ยช้ำใจมากแม่
สามแปดสี่
ไม่เป็นไรนะ
แต่นี่สวยดีเนาะ หรือเราจะเก็บไว้ใส่ดีวะเนี่ย
ติ่งแนทติ่งแนทใครเป็นคนขอให้เริ่มเนี่ยติ่งแนท
มีคนบอกขอเพลงติ่งแนดของอะไรนะหนูรัตดาราสาวบ้านยาง
<laughs> หนูรัต นาราสาวว่ายังมั่วเขาไปเกาหลีเราเขาเป็นสมาชิกคนที่สิบของวงทไว
อ๋อเหรอ
เฮเลนแห่งวงทไวรู้จักเปล่า
แห่งวงทวาย
เขาเฮเลนเขาชื่อเฮเลนชื่อชื่อ stage name อะเฮเลน
แห่งวงทวายด้วยเหรอ
เป็นคนที่สิบของวงทไว เจ วาย พี ซุ่มไว้
เอาไงเดียตัวเนี้ย หรือฉันจะเก็บไว้ใส่เวลาไปออฟฟิศเดีย
เก็บไว้ก็ได้นะสวยดี
หรอเพราะว่าไหล่มันก็ดูไอ้นี่ดีเนาะดูแบบเป็นทรงดี
เฮเลนชาวกูเวียง พี่สาวเขาเป็นพี่สาวนะ
มีคนบอกว่าเสียงเหมือนหนูรัตเฮเลนชาวคูเวียงเลย
ใช่เฮเลนชาวกูเวียงครับ
อืมเจ็ดศูนย์มาใหญ่เลยนะเจ็ดศูนย์ เอาไงดีเสื้อตัวนี้ทุกคนว่าเราเก็บหรือเราส่งต่อดีคะแต่มันไม่ค่อยได้ใส่แล้วนะ
เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้
คือฉันเป็นคนเสื้อสูทดำเยอะไงโอเคใช่ไหม เก็บได้แหละเนาะอืมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ข้างบนมีโฟมล้างหน้าเหลือป่ะ
ผมหน้า หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วชูชัยมันต้องนานแล้ววันนั้นหลอดนะนะใช้นานอยู่นะหลอดหนึ่งอะ
ฉันก็เพิ่งหมดเหมือนกัน
ไปเอาบ้านตองก็ได้
มันเหมาะเนาะใช่ปะมันหมดมันเหมาะเนาะ
เออฉันมีอยู่เห็นข้างล่าง
เออ
อืมมันก็เหมาะดีอะ
นี่ผลิตผลของโฟมล้างหน้าชาเม่
แม่ใช้แม่ใช้
ใครใช้
แม่
ทำไมไม่ใช้เออ
ทำไมไม่ใช้อ่ะ
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ห้องข้างล่างพอดีอ่านมาข้างบน กูพูดอะไรมากูเบอร์จริงกูพูดไปทำไมวะ
เฮ้ย
พูดออกไปก็รู้ว่าปลายทางคืออะไร
จริงจริงพูดไปทำไม
เนอะเหมาะเนอะ พูดทำไม เนอะอันนี้โอเคอยู่เนาะ
งง
มีอะไรอัปเดตไหม
มัน
อ่ะโอเคงั้น
มันซื่อสัตย์อะเจ๊
งั้นยังไม่
คนมันซื่อสัตย์
ตกเปรี้ยงเลย อ่ะเก็บไว้ก่อนละกันอันนี้เก็บไว้ก่อน
ทำไมวะ
ยังไม่ขายยังไม่ขาย
แปดสิบใช่ไหมคุณแบงค์
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เออ เราต้องส่งสลิปทั้งแล้วเราจะให้เจเช็คยอดยังไงดีวะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยส่งมา reconcile ก็ได้
ส่งมาอะไรนะ
เป็นสลิป แต่ข้างซ้าย
รอพอชอปล่อยกางเกงที่มีดอกไม้เรียงมาห้าปี
แปลว่าอะไรเหรอ
จะเลิกเอาไปก่อน
เออเอาไปก่อน ก็เดี๋ยวแบบเหมือนมาชนยอดกันอีกทีก็ได้ฝันดีค่ะอันนี้เรียบร้อยหมด
ไปเจ๊หมดแล้วนี่ใช่ปะ
หมดแล้วใช่ค่ะแต่
แล้วใช่ป่ะ
มี
อ่ะ
ว่า
แบบบางคนยังไม่โอนเฉย
ยังไม่โอนใช่
อ๋อโอเคโอเค ขยันจัง <laughs> ไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปนอนแล้วค่ะทุกคนมา say hi เฉยๆค่ะมีชุดเดรส เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ค่อยหามันนะจริงๆก็มีเอาลงมาบ้านแหละแต่มาม่าเอาไปแล้ว <laughs> กาแฟต้องกินเวลาไหนกาแฟก็กินตามเวลากาแฟเลยค่ะ
แว่น ไม่ออก
แบบกินตอนเช้าหรือกินตอนบ่ายอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราแบบง่วงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่เลยค่ะ
อ่ะ
อะไร
ดาราสาวมา bye bye ทุกคนหน่อยสิ
อ่าบายบายจ้ะ
มา bye bye เข้ากล้องหน่อยได้ไหม
เอาเอาไม่ไม่จ้ะฉันชอบเล่นคนเดียวนะ ไม่ไม่ค่อยชอบออกกล้องเท่าไหร่
อ๋อชอบเล่นคนเดียว อ๋อไม่ชอบออกกล้องเหรอ
แล้วพูดไปพูดมาติดทองแดง
เออนั่นดิ
<laughs> พูดไปพูดมามันไปทองแดงอยู่นะเนี่ย
อ๋อเพิ่งมาเจอช่อง
คุณฟาร์ม
ไปแล้วค่ะไปแล้วแวะมา say hi เล็กน้อยนะคะ bye bye นะคะทุกคน
เห็นเลย
อะไรนะ
คุณ
กระเป๋าเหรอรอเอฟ
โอ้โหยากละ
กระเป๋ามีน้อยมากเลยนะ
ใช่รองเท้าดีกว่ารอบหน้า
รองเท้า รองเท้า แต่จริงๆอะฉันว่าต้องเอา flip-flop มาเหอะมันไม่ได้ใส่หรอก จริง นั่นน่ะเดี๋ยวไว้ค่อยเอามาปล่อยแล้วกันเนาะทุกคน
จากวันนั้น
โอเคไปแล้วจ้า
ที่เธอได้ไป
โอเคเอาเป็นว่าดิฉันยินดีกับลิเวอร์พูลทุกคนที่ไม่เป็นเป็ดแล้วกันนะคะวันนี้
จากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน
เฮ้ย
ตอนนี้เธอเป็น
เฮ้เฮเลเฮ้เฮเล
ยังไง เห็นเลย
เฮ้เฮเล
เห็นเลย เธอจะไปไม่ลา
อ๋อโอเคได้ thank you ทุกคนบ๊ายบายจ้ามีความสุขมากๆเช่นกัน
สักคำ
ไม่ตอบแล้วเจอใจเจ็ดศูนย์จะไม่ตอบเลยทั้งนั้น
แค่ขอ ฟ้าเธอ
อืม บ๊ายบาย
อีกครั้ง ที่เธอไป